สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรื่องน่ารู้คู่บ้านมีสิ่งดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ สิ่งที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ก็คือ สิบ ประโยชน์ของแครอทที่อยากจะบอกว่าผู้หญิงเราควรทราบค่ะ ประโยชน์ของแครอทกับสุขภาพของผู้หญิงมีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยบำรุงดวงตา เพราะแครอทอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ที่สามารถช่วยป้องกันไม่ให้ดวงตาเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและอ่อนเยาว์ เพราะแครอทอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ยิ่งกินยิ่งดูเด็กค่ะ สาม ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ การเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆในร่างกายล้วนเกิดจากอนุมูลอิสระที่เข้าไปทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกาย และสารต้านอนุมูลอิสระในแครอทก็เปรียบเสมือนกับอัศวินที่คอยปกป้องไม่ให้เซลล์ถูกทำลาย สี่ ช่วยบำรุงสุขภาพสตรีมีครรภ์ แครอทเป็นอาหารสุขภาพที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ เพราะสามารถช่วยบำรุงสุขภาพทั้งแม่และทารกในครรภ์ได้ ช่วยเสริมสร้างให้ทารกเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรง และช่วยลดความเสี่ยงโรคโลหิตจาง กระตุ้นให้มีน้ำนมเพียงพอ ที่สำคัญยังเป็นอาหารที่สามารถควบคุมน้ำหนักให้คุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์ ห้า ช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี รังสี ยู วี ถือว่าเป็นตัวการสำคัญในการทำลายผิว อีกทั้งยังทำให้เกิดความเสี่ยงโรคมะเร็งผิวหนังเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ซึ่งสารอาหารจากธรรมชาติอย่างวิตามิน เอ ที่มีในแครอทสามารถช่วยป้องกันผิวพรรณของสาวๆจากรังสี ยู วี ได้ อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระในแครอทก็ยังเปรียบเสมือนสารกันแดดจากธรรมชาติที่ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดไม่ให้หมองคล้ำได้อีกด้วย หก ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม สารต้านอนุมูลอิสระที่มีในแครอทสามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง และช่วยผู้ป่วยมะเร็งต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกาย เจ็ด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร สำหรับใครที่คิดจะลดน้ำหนัก แครอทช่วยได้ เพราะแครอทจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น แปด ช่วยลดอาการช่วงมีประจำเดือน แครอทเป็นอีกหนึ่งในอาหารที่สามารถช่วยลดอาการต่างๆในช่วงมีประจำเดือนได้เป็นอย่างดี เนื่องจากอุดมด้วยสารอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก วิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งผู้หญิงจะสูญเสียธาตุเหล็กไปมากกว่าปกติ และถ้าหากร่างกายขาดธาตุเหล็ก อาจจะทำให้อ่อนเพลีย ขาดสมาธิ ผมร่วง และเป็นโรคโลหิตจางได้ นอกจากนี้วิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ยังสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และควบคุมให้ประจำเดือนมาตามปกติ เก้า ช่วยป้องกันการเกิดสิว สารอาหารในแครอทไม่เพียงแต่ช่วยบำรุงให้ผิวสวยสดใส แต่ยังช่วยปรับค่า พี เอช หรือค่าความเป็นกรดด่างในผิวให้เกิดความสมดุลอีกด้วย สิบ ช่วยดูแลสุขภาพผมให้แข็งแรงและเงางาม เพราะวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในแครอทมีฤทธิ์ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงและเงางาม อีกทั้งวิตามินซีที่มีในแครอทก็ยังสามารถช่วยทำให้ผมที่ขาดความชุ่มชื้น กลับมานุ่มสลวยได้ ไม่ผิดหวังเลยกับประโยชน์ดีๆของแครอท รีบหามาทานกันนะคะ